ครับพร้อมกันไหมครับ ทุกท่านพร้อมนะครับ ถ้างั้นก็ขออนุญาตเริ่มตรงเวลาเลยนะครับ 10 นาฬิกาพอดีนะครับก็ สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนและก็พี่น้องประชาชนทุกท่านที่รับชมการแถลงข่าวอยู่ทางบ้านนะครับผมพริษฐ์ วัชรสินธุนะครับเป็นผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจากพรรคประชาชนนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของพรรคและก็ตัวแทนของกองโฆษกของพรรคนะครับในการมาแถลงข่าวในประเด็นที่มีความสำคัญ ต่อพี่น้องประชาชนจะมีทั้งหมด4ประเด็นนะครับจะค่อยๆทยอยไปทีละประเด็นแล้วก็รายละเอียดทั้งหมดเดี๋ยวเราจะจัดส่งเป็นเอกสารให้กับสื่อมวลชนเป็น press release ตามมาทันทีที่แถลงข่าวเสร็จนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ตกหล่นรายละเอียดทุกประการนะครับ ประเด็นที่1ครับที่ต้องการจะแถลงในวันนี้นะครับซึ่งอาจจะใช้เวลาเยอะที่สุดในทั้งหมด4ประเด็นก็คือความคืบหน้าเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับเพราะว่าเห็นว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็อาจจะยังมี การพูดคุยการนำเสนอบางส่วนที่ประชาชนอาจจะยัง ไม่ได้เห็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับก็เลยขออนุญาตมาแถลงความคืบหน้าให้เห็นรายละเอียดทั้งหมดอย่างเป็นระบบนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทางคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับก็ได้มีการลงมตินะครับเพื่อหาข้อสรุปในหลายประเด็นสำคัญครับเกี่ยวกับกลไกในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เราต้องตั้งหลักแบบนี้ก่อนนะครับว่าการมีสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสทรที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนเป็นสิ่งที่พรรคประชาชนเราเรียกร้องมาโดยตลอดและก็เป็นสิ่งที่หลายพรรคนั้นเคยเห็นตรงกัน แต่ตั้งแต่มีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ 18/2568 ออกมาเมื่อวันที่ 10 กันยายน ที่เขียนเอาไว้นะครับว่าห้ามไม่ให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยตรง หลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับก็ไม่มีพรรคใดที่สามารถเสนอ กลไกสทรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนได้นะครับแล้วหากเราย้อนไปดูนะครับ3ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของ3พรรคที่มีการเสนอเข้ามาสู่การพิจารณาโดยรัฐสภาในวาระที่1เมื่อวันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมาก็จะเห็นชัดนะครับว่าใน3ร่างไม่มีร่างไหนที่เสนอให้มีสทรที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนได้ พอเป็นเช่นนี้ครับทางร่างของพรรคประชาชนเราก็พยายามนะครับที่จะออกแบบกลไกโดยยึด2หลักการสำคัญนะครับซึ่งท้ายสุดก็เป็นร่างที่ รัฐสภามีมติให้ใช้เป็นร่างหลักในการพิจารณาของชั้นคณะกรรมาธิการ หลักการที่1ที่เราพยายามจะยึดถือครับคือพยายามส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนให้ได้มากที่สุด ตราบใดที่ไม่ขัดกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ หลักการที่2ก็คือการป้องกันการผูกขาดโดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่าโดยสีใดสีหนึ่ง เพื่อพยายามจะ ทำให้2หลักการนี้เป็นจริงนะครับเรามีทั้งหมด3ข้อเสนอนะครับที่ปรากฏอยู่ในภาพเบอร์1เบอร์2เบอร์3ที่เราออกแบบไว้นะครับเพื่อพยายามจะยึด2หลักการนี้แล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทางคณะกรรมาธิการนะครับก็มีการลงมติกันนะครับว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับ3ข้อเสนอที่อยู่ในร่างของพรรคประชาชนอย่างไรขออนุญาตไล่เรียงไปทีละข้อนะครับ ข้อที่1ครับทางร่างของพรรคประชาชนได้มีการเสนอให้มีสิ่งที่เรียกว่าสภาที่ปรึกษาที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน ด้วยข้อจำกัดของคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญครับก็เลยทำให้กลไกใดๆก็ตามที่มีหน้าที่ในการร่างรัฐธรรมนูญหรือมีอำนาจในการลงมติเกี่ยวกับเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่สามารถมาจากการเลือกตั้งโดยตรงได้ พอเป็นเช่นนี้ครับทางพรรคประชาชนเราจึงได้ออกแบบกลไกที่เรียกว่าสภาที่ปรึกษาการร่างรัฐธรรมนูญซึ่งไม่ได้มีอำนาจในการร่างรัฐธรรมนูญแต่มีอำนาจในการรับฟังและก็รวบรวมความเห็นของพี่น้องประชาชน พอออกแบบไว้เช่นนี้ครับก็เลยทำให้สภาที่ปรึกษานั้นจึงเป็นกลไกเดียวในบรรดาทุกร่างที่ยังจะสามารถมาจากการเลือกตั้งของประชาชนได้ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับว่าพอมีการลงมติท้ายสุดแล้วกรรมาธิการก็มีมติให้ตัดสภาที่ปรึกษาออกนะครับจะมี8เสียงของกรรมาธิการสัดส่วนพรรคประชาชนนะครับที่ยืนยันลงมติให้คงไว้นะครับแต่มีอีก23เสียงนะครับที่ลงมติให้ตัดสภาที่ปรึกษาออกแล้วก็มีอีก3เสียงที่งดออกเสียงเลยเท่ากับว่าข้อเสนอที่1จากกรรมาธิการของพรรคประชาชนนั้นก็ แพ้มติเสียงข้างมากของคณะกรรมาธิการนะครับ ข้อเสนอที่2ครับ เป็นข้อเสนอจากร่างของพรรคประชาชนที่เสนอว่าให้มีการเปิดให้ประชาชนนั้นสามารถเข้าคูหาเลือกตั้งเพื่อคัดกรองผู้ร่างรัฐธรรมนูญมาเบื้องต้นก่อนที่จะส่งให้รัฐสภานั้นคัดเลือกต่อไปครับ ถ้าพูดในรายละเอียดนะครับเราจะเห็นว่าร่างของพรรคประชาชนนั้นมีการเสนอให้ประชาชนเข้าคูหาเพื่อเลือกตั้งผู้ร่างมาทั้งหมด70คน โดยใช้ระบบเลือกตั้งคล้ายๆกับระบบการเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อที่เราคุ้นชินกัน พอประชาชนเข้าคูหาเลือกตั้งมาแล้ว70คน70คนนั้นก็จะถูกส่งต่อให้รัฐสภานั้นคัดให้เหลือ35คน ดังนั้นอันนี้ก็เป็นการพยายามจะออกแบบกลไกเพื่อให้ประชาชนนั้นมีส่วนร่วมตั้งแต่ต้นทางเกี่ยวกับกระบวนการเลือกผู้ที่จะมาร่างรัฐธรรมนูญครับ แต่ น่าเสียดายเช่นกันครับว่าพอมีการลงมติในชั้นคณะกรรมาธิการก็มีเพียง8เสียงที่เป็นกรรมาธิการสัดส่วนพรรคประชาชนที่ลงมติให้คงกลไกดังกล่าวไว้โดยมีอีก14เสียงที่ลงมติให้ตัดกลไกดังกล่าวออกแล้วก็มีอีก12เสียงที่งดออกเสียงก็เลยเท่ากับว่าในข้อเสนอที่2นี้ทางกรรมาธิการพรรคประชาชนเราก็แพ้โหวตไปเช่นกัน ส่วนข้อเสนอที่3ครับ เป็นข้อเสนอที่ว่า ให้รัฐสภานั้นคัดเลือกผู้ร่างโดยใช้สูตร 20 หยิบ 1แทนการใช้เกณฑ์เสียงข้างมาก อันนี้เป็นการพูดถึงเกณฑ์ว่าในขั้นตอนสุดท้ายที่รัฐสภาคัดเลือกผู้ร่างจะใช้เกณฑ์อะไรในการกำหนด หลายคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินคำว่า 20 หยิบ 1นะครับก็ขออนุญาตอธิบายให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับว่าคืออะไร สูตร 20 หยิบ 1ครับเป็นการกำหนดว่าในเมื่อสมาชิกรัฐสภาคือสสกับสวมีทั้งหมด700คนในเมื่อผู้ร่างที่ถูกกำหนดไว้มีอยู่35คนพอเอา700มาหาร35ก็เท่ากับ20เราก็เลยกำหนดไว้ครับในร่างของเราว่าให้สมาชิกรัฐสภาที่รวมตัวกันได้20คนนั้นมีสิทธิ์ในการคัดเลือกผู้ร่างได้1คน ซึ่งพอออกแบบเช่นนี้มันก็จะเป็นหลักประกันว่าคณะผู้ร่างรัฐธรรมนูญก็จะไม่ถูกผูกขาดโดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่าสีใดสีหนึ่งและก็จะทำให้คณะผู้ร่างนั้นมีตัวแทนที่มีความหลากหลายทางความคิดที่สะท้อนความหลากหลายทางความคิดที่มีอยู่ในรัฐสภาและมีอยู่ในสังคม ถามว่าทำไมต้องเสนอแบบนี้ทำไมสูตร 20 หยิบ 1 ถึงสำคัญ ก็เพราะว่าหากเราไม่ใช้สูตร 20 หยิบ 1 แล้วไปใช้เกณฑ์เสียงข้างมาก สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าเราใช้เกณฑ์เสียงข้างมากคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือสีใดสีหนึ่ง ที่อาจจะมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภา ยกตัวอย่างเช่นอาจจะมีพรรคการเมืองสีหนึ่งมีสส200คนหลังจากการเลือกตั้งครั้งถัดไปแล้วมีสวที่คิดคล้ายกันหรือว่าสีเดียวกันอีก160คนรวมกันเป็น360คนซึ่งเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภา เสียงข้างมากนั้นก็อาจจะสามารถผูกขาดการคัดเลือกผู้ร่างได้อย่างเบ็ดเสร็จ เทียบกับว่าสีนั้นสามารถเลือกผู้ร่างทั้ง35คนได้แบบเบ็ดเสร็จนะครับ ดังนั้นเลยเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับว่าอย่างน้อยในประเด็นนี้กรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่ครับเกือบจะมีฉันทามติเห็นด้วยกับข้อเสนอของพรรคประชาชนให้ใช้สูตร 20 หยิบ 1 แทนเกณฑ์เสียงข้างมากนะครับจะเห็นว่าเห็นด้วยกับข้อเสนอของพรรคประชาชน 19 คนซึ่งรวม 8 เสียงของพรรคประชาชนอยู่ในนั้นด้วยไม่มีใครไม่เห็นด้วยเลยแล้วก็มีงดออกเสียง 10 คนครับ จากนั้นกล่าวโดยสรุปครับพอเป็นเช่นนี้ ถ้าถามความรู้สึกของผมในฐานะตัวแทนจากพรรคประชาชนนะครับก็ต้องบอกว่าผลการลงมติของกรรมาธิการในสัปดาห์ที่แล้วนั้นมีเรื่องที่ทั้งน่าผิดหวังและน่ายินดีผสมกันไป น่าผิดหวังก็เพราะว่า2จาก3ข้อเสนอของเรา ไม่ว่าจะเป็นการเสนอให้มีสภาที่ปรึกษาที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนหรือไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอให้ประชาชนนั้นได้คัดเลือกผู้ร่างเบื้องต้นก่อนจะส่งไปให้รัฐสภาคัดเลือกนั้นแพ้เสียงข้างมากของในการลงมติของคณะกรรมาธิการ แต่เรื่องที่น่ายินดีก็คืออย่างน้อยเราสามารถผลักดัน1จาก3ข้อเสนอก็คือการใช้สูตร 20 หยิบ 1 ได้สำเร็จ พอสูตร 20 หยิบ 1 อยู่ในร่างของคณะกรรมาธิการ เราก็สามารถรับประกันได้ครับว่าอย่างน้อยที่สุดการคัดเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยรัฐสภานั้นจะไม่ถูกผูกขาดโดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งและพี่น้องประชาชนก็จะยังคงมีส่วนร่วมในการกำหนดผู้ร่างผ่านคูหาเลือกตั้งสส พูดง่ายๆคือ หากพี่น้องประชาชนเลือกสสจากพรรคใดเยอะ พรรคนั้นก็จะมีโอกาส หรือว่ามีสิทธิ์ในการคัดเลือกผู้ร่างที่อาจจะมีจุดยืนใกล้เคียงกันเกี่ยวกับเรื่องรัฐธรรมนูญได้เยอะขึ้นตามมาเช่นกันนะครับอันนี้คือบทสรุปที่เกิดขึ้นในการลงมติของชั้นคณะกรรมาธิการเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมเข้าใจดีครับว่าหลายภาคส่วนก็อาจจะยังมีข้อกังวลอยู่นะครับ ผมเห็นว่ามีคณะกรรมาธิการท่านหนึ่งครับก็ออกมาวิจารณ์ว่าสูตร 20.1 อาจจะไม่ใช่ยาวิเศษเสียแล้วเพราะว่าประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมในการคัดกรองผู้ร่างมาเบื้องต้น แต่ก็ต้องเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชน ว่าข้อเท็จจริงนั้นก็คือคณะกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่นะครับรวมถึงกรรมาธิการที่ออกมาพูดประโยคนี้ด้วยนะครับก็ไม่ได้ลงมติเห็นชอบกับข้อเสนอของพรรคประชาชนที่เสนอให้ประชาชนนั้นคัดกรองผู้ร่างมาเบื้องต้น70 คนก่อนส่งให้รัฐสภาคัดเลือกให้เหลือ35 คน แต่นอกจากนั้นครับคณะกรรมาธิการท่านอื่นรวมถึงกรรมาธิการท่านนี้ก็ไม่ได้เสนอวิธีการอื่น ที่จะป้องกันการผูกขาด ได้มากกว่าสูตร 20.1 มิหนำซ้ำถ้าเราไปดูร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคต้นสังกัดของกรรมาธิการท่านนี้ก็จะเห็นว่าในขั้นตอนสุดท้ายที่รัฐสภาคัดเลือกผู้ร่างก็กำหนดให้ใช้เกณฑ์เสียงข้างมากซึ่งผมก็ยืนยันว่ามีความสุ่มเสี่ยงที่จะนำไปสู่การผูกขาดมากกว่าสูตร 20.1 ด้วยซ้ำส่วนอีกประการหนึ่งครับเราก็เข้าใจดีว่าอาจจะมี ความเข้าใจจากบางภาคส่วนหรือความพยายามจะสร้างความเข้าใจในบางภาคส่วนว่าการที่กรรมาธิการเสียงข้างมากไม่เติมสสรหรือว่าสภาร่างรัฐธรรมนูญตามข้อเสนอของกรรมาธิการพรรคเพื่อไทยเข้ามานั้นจะทำให้ผู้ร่างมีความยึดโยงกับประชาชนน้อยลง แต่ข้อเท็จจริงไม่เป็นเช่นนั้นครับ ต้องยืนยันว่าประการแรกสสรที่กรรมาธิการจากพรรคเพื่อไทยเสนอให้เติมเข้ามานั้นไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน แล้วถ้าพูดให้ชัดกว่านั้นในการลงมติว่าจะเติมสสรตามข้อเสนอของกรรมาธิการพรรคเพื่อไทยเข้ามาหรือไม่ ไม่ได้เป็นการลงมติใดๆเลยเกี่ยวกับว่าสสรนั้นจะมีที่มาอย่างไร เป็นเพียงการลงมติตามภาพครับ ว่าผู้ร่างนั้นจะมีเป็น1ระดับคือเป็นกรรมาธิการร่างหรือเป็น2ระดับที่มีการเติมสสรเข้ามาอีกขั้นหนึ่งนะครับดังนั้นผมย้ำนะครับ ข้อเสนอจากกรรมาธิการพรรคเพื่อไทยให้เติมสสรเข้ามาที่ กรรมาธิการเสียงข้างมากมีมติไม่ได้เห็นด้วย ไม่ได้เป็นการเสนอสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน และการลงมตินั้นก็ไม่ได้เป็นการลงมติเกี่ยวกับว่าสสรที่ว่านี้จะมีที่มาอย่างไรเป็นเพียงการลงมติว่าผู้ร่างจะมี1ระดับหรือ2ระดับนะครับ ดังนั้นกล่าวโดยสรุปนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับทางพวกเรากรรมาธิการจากพรรคประชาชนนะครับก็จะทำเต็มที่ครับในการพยายามจูงมือทุกภาคส่วนในกรรมาธิการนะครับเพื่อเดินหน้าพิจารณามาตราที่เหลืออยู่ของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เสร็จโดยเร็วที่สุดนะครับโดยอย่างน้อยที่สุดครับตามไทม์ไลน์ที่เราได้ประกาศไปแล้วนะครับเราเห็นว่าการพิจารณาในชั้นของคณะกรรมาธิการนั้นควรจะเสร็จภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ เพื่อให้ รัฐบาลนั้นเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญ ช่วงต้นเดือนธันวาคมก่อนที่จะถึงวันที่ 12 ธันวาคมที่จะมีการเปิดประชุมสามัญเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระที่ 2 และหากเป็นเช่นนั้นในเมื่อกฎหมายกำหนดว่าต้องรอ 15 วันระหว่างวาระ 2 กับวาระ 3 ก็จะทำให้รัฐสภานั้นสามารถพิจารณาวาระ 3 นั้นเสร็จได้ทันก่อนสิ้นเดือนธันวาคม อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของประเด็นที่1นะครับเรื่องร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ ประเด็นที่2ครับที่มีความสำคัญเช่นกันนะครับที่ต้องการจะแถลงข่าวแล้วก็ให้ข้อมูลกับพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนในวันนี้ก็คือปัญหาเรื่องสารพิษในแม่น้ำกกและก็แม่น้ำสายนะครับซึ่งสสที่รับผิดชอบและติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดก็คือสสภัทรพงษ์ลีลาพัฒน์ซึ่งเป็นสสพรรคประชาชนจังหวัดเชียงใหม่และปัจจุบันก็เป็นประธานคณะอนุกรรมาธิการมลพิษทางน้ำข้ามแดนด้วยเช่นกัน ต้องบอกว่าเป็นปัญหานี้เป็นปัญหาที่ใหญ่มากครับที่กระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนคนไทย ถ้ากล่าวโดยสรุปนะครับตอนนี้ปัญหาเรื่องสารพิษในแม่น้ำกกแม่น้ำสายนั้นมีความรุนแรงมีความเรื้อรังมีความกว้างขวางขึ้นเรื่อยๆนะครับ รุนแรงในที่นี้นะครับเราเห็นว่าหากพูดถึงการใช้น้ำประปาเพื่อการอุปโภคบริโภคมีการค้นพบครับว่าในจังหวัดเชียงรายมี 18 หมู่บ้านที่ตรวจพบตะกั่วเกินมาตรฐานในน้ำประปาและมี 4 หมู่บ้านที่มีการตรวจพบสารหนูเกินมาตรฐานในน้ำประปา ยิ่งไปกว่านั้นครับในมุมของการเกษตรเราก็เห็นว่าข้าวนาปีที่มีการใช้น้ำจากแม่น้ำเหล่านี้ก็เริ่มมีการเก็บเกี่ยวแล้วแต่ณปัจจุบันรัฐบาลก็ยังไม่ได้มีการตรวจนะครับจนสามารถรู้ได้ว่าข้าวที่ใช้น้ำเหล่านี้นั้นมีสารปนเปื้อนหรือไม่ หรือหากจะพูดในมิติของการท่องเที่ยวครับเราก็เห็นว่าธุรกิจท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำโดยเฉพาะแม่น้ำกกที่อาจจะมีประเพณีกับลุ่มน้ำมากมายนั้นก็ต้องปิดตัวลงไปเพราะปัญหาดังกล่าวฉะนั้นกล่าวได้ว่าปัญหานี้กระทบพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนอย่างรุนแรง ยิ่งไปกว่านั้นครับปัญหานี้ก็ยังมีความเรื้อรังเพราะเป็นปัญหาที่ มีมาคาดว่ามีมาอยู่เกือบจะเกิน1ปีแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างครบถ้วนอย่างมีประสิทธิภาพเพียงพอแล้วที่น่ากังวลไปมากกว่านั้นครับคือเราเห็นว่าปัญหานี้มีความกว้างขวางมากขึ้นเพราะล่าสุดครับปัญหาดังกล่าวได้ลุกลามไปถึงแม่น้ำโขงและก็แม่น้ำสารวินที่เป็นปลายทางของแม่น้ำสายอื่นๆแล้วนะครับมีการตรวจพบสารหนูเกินมาตรฐานในแม่น้ำโขงถึง2เท่า ต้องเรียนกับพี่น้องประชาชนว่าปัญหานี้ถ้ากล่าวโดยสรุปเป็นตัวอย่างของปัญหาที่ไทยไม่ได้ก่อครับแต่ว่าคนไทยนั้นต้องรับกรรมเพราะว่าต้นตอของปัญหานี้นั้น คาดว่ามาจากเหมืองแร่ในประเทศเพื่อนบ้าน ดังนั้นครับข้อเสนอที่พรรคประชาชนมีต่อรัฐบาลครับคือเราเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นยกระดับในการดำเนินการ2อย่างคู่ขนานกัน อย่างที่1คือภายในประเทศก็ต้องทำเต็มที่ในการป้องกันและแก้ไขผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนแต่อย่างที่2คือในเวทีระหว่างประเทศก็ต้องแก้ปัญหาที่ต้นตอผ่านเวทีเจรจาระดับนานาชาติ หากจะลงรายละเอียดมากกว่านั้นนะครับภายในประเทศเรามีอยู่ทั้งหมด4ข้อเสนอครับที่ต้องการให้รัฐบาลดำเนินการ อย่างที่1ครับเราต้องการให้รัฐบาลนั้นจัดสรรงบประมาณเพื่อคงความถี่ในการตรวจสารพิษในแม่น้ำนะครับล่าสุดครับกรมควบคุมมลพิษนะครับออกมาบอกว่าอาจจะมีการลดความถี่ในการตรวจถึง4เท่าจากเดิมที่ตรวจ2ครั้งต่อเดือนจะเปลี่ยนเป็นตรวจ1ครั้งทุกๆ2เดือนนะครับดังนั้นอย่างแรกคือรัฐบาลต้องเร่งจัดหางบประมาณเพื่อคงความถี่ในการตรวจ สารในแม่น้ำ อย่างที่2ครับรัฐบาลต้องจัดสรรงบประมาณเพื่อตรวจข้าวที่ปัจจุบันกำลังเก็บเกี่ยวและจะถูกส่งต่อให้คนไทยนั้นบริโภคนะครับว่ามีความสุ่มเสี่ยงมีสารปนเปื้อนหรือไม่ อย่างที่3ครับคือรัฐบาลต้องเตรียมการในการจัดหาแหล่งน้ำทดแทนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่รับผลกระทบและอย่างที่4ครับเราเห็นว่ารัฐบาลนั้นจำเป็นครับที่ต้องมีการเปิดเผยข้อมูลและก็สื่อสารกับพี่น้องประชาชนอย่างชัดเจนเพื่อที่ว่าทำให้ประชาชนนั้นตระหนักถึงปัญหาแต่ในอีกมุมหนึ่งก็ไม่ได้ตระหนกเพราะการที่ไม่เข้าถึงข้อมูลอย่างเป็นทางการจากภาครัฐ ในส่วนของเวทีระหว่างประเทศครับเราเสนอให้รัฐบาลนั้นแก้ไขปัญหาที่ต้นตอซึ่งคาบเกี่ยวกับเหมืองแร่ในประเทศเพื่อนบ้านด้วย2ข้อเสนอด้วยกัน อย่างแรกครับเราเห็นว่าประเทศไทยนั้นต้องรีบเสนอตัวเป็นเจ้าภาพครับในการประชุมพหุภาคีเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวซึ่งในการประชุมนั้นจำเป็นจะต้องมีอย่างน้อยครับทั้งประเทศเมียนมาและลาวซึ่งเป็นประเทศต้นน้ำและประเทศจีนครับซึ่งปัจจุบันครองตลาดแร่ส่วนใหญ่ของโลก เราต้องการจะใช้เวทีพหุภาคีนี้ในการดำเนินการแลกเปลี่ยนข้อเสนอได้ข้อสรุปถึงมาตรการที่ต้องดำเนินการรวมถึงการศึกษาร่วมกันว่าสามารถใช้กฎหมายของประเทศไทยได้บ้างของประเทศใดได้บ้างเพื่อที่ว่าจะแก้ปัญหามลพิษที่แหล่งกำเนิดในประเทศนั้นๆส่วนข้อเสนอที่2ครับในส่วนของกลไกระหว่างประเทศครับ คือเราเห็นว่าในเมื่อนายกก็ปัจจุบันอยู่ที่ประเทศจีนแล้ว ก็ควรจะเร่งหารือกับรัฐบาลจีนครับ เพื่อนัดถกเจรจาผู้ภาคีไทยลาวเมียนมาจีนนะครับโดยอาจจะอ้างถึงนะครับตัวกลไก LMEC เกี่ยวกับเรื่องการจัดการมลพิษในแม่น้ำซึ่งจีนก็มีส่วนร่วมอยู่แล้ว รวมไปถึงการหารือกับรัฐบาลจีนครับเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎระเบียบในการบริหารจัดการ และก็ตรวจสอบห่วงโซ่การทำเหมือง เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ดังนั้นครับในประเด็นนี้กล่าวโดยสรุป หากรัฐบาลรักชาติจริง เราเห็นว่ารัฐบาลนั้นต้องทำงานหนักและเร็วกว่านี้ครับในการปกป้องแม่น้ำและทรัพยากรธรรมชาติของชาติ ที่กำลังถูกคุกคามจากสารมลพิษที่ถูกปล่อยให้ไหลจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาในประเทศไทย และกำลังส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อสุขภาพของคนไทย ต่อไปประเด็นที่ 3 ครับ เป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องสัมปทานทางด่วนข้ามทศวรรษ นะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่สสที่รับผิดชอบก็คือสสสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒินะครับ ซึ่งได้มีการแถลงข่าวโดยละเอียดไปก่อนหน้านี้ แต่ผมขออนุญาตสรุปข้อเสนอที่จะยิงตรงไปที่รัฐบาลอีกรอบหนึ่งนะครับ ทางผมและพรรคประชาชนเราย้ำมาตลอดนะครับ ว่ารัฐบาลที่บริหารประเทศอยู่ณเวลานี้เป็นรัฐบาลเฉพาะกิจเฉพาะกาล ตอนอภิปรายแถลงนโยบาย ผมก็ได้ย้ำชัดในที่ประชุมสภานะครับ ว่าแม้รัฐบาลจะอยู่สั้น แต่รัฐบาลต้องไม่ดำเนินการอะไรที่สร้างความเสียหายระยะยาว หนึ่งในปัญหาที่เรามีความกังวลครับว่ารัฐบาลนั้นจะเร่งดำเนินการและสร้างความเสียหายให้กับคนไทยข้ามทศวรรษ ก็คือเรื่องของการขยายสัมปทานทางด่วนให้กับเอกชนไปอีก 20 กว่าปี จากเดิมที่จะสิ้นสุดปี 2578 มีความพยายามจะขยายไปถึงปี 2601 ซึ่งอาจจะพ่วงมากับสิทธิ์ในการก่อสร้างโครงการทางด่วนชั้นที่ 2 หรือว่าที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าโครงการ Double Deck หากจะสรุปข้อกังวลที่สสสุรเชษฐ์ได้เปิดเผยโดยละเอียดเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะครับ ผมคิดว่าเรามี 3 ข้อกังวลหลักๆ เกี่ยวกับความพยายามตรงนี้ ข้อกังวลที่ 1 ครับ เรามีความกังวลว่าการขยายสัมปทานให้กับเอกชนเจ้าเดิม จะทำให้เรานั้นเสียโอกาสครับในการบริหารจัดการหรือว่าออกแบบมาตรการเรื่องทางด่วนที่อาจจะตอบโจทย์พี่น้องประชาชนได้มากกว่าเดิม ยกตัวอย่างเช่นครับ หากรัฐบาลมีการเปิดสัมปทานใหม่อีกรอบ แทนที่จะไปขยายสัมปทานให้กับเจ้าเดิม ก็จะเป็นโอกาสที่เราเปิดให้เอกชนนั้นมาแข่งขันกัน ว่าจะเสนอข้อเสนออะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากที่สุด หรือตัวอย่างนึงครับ หากรัฐบาลต้องการจะคิดค้นทางเลือกทางนโยบายใหม่ๆ เช่น อาจจะบอกว่าต้องการจะลดค่าทางด่วน หรือว่าแม้กระทั่งให้ขึ้นทางด่วนฟรีช่วงตอนกลางคืนนะครับเพื่อความปลอดภัยบนท้องถนน ปัจจุบันก็ยังทำไม่ได้หากยังถูกติดล็อกกับสัญญาสัมปทานเดิมนะครับดังนั้นข้อกังวลที่ 1 คือเราเกรงว่าการขยายสัมปทานให้กับเอกชนเจ้าเดิมจะทำให้รัฐบาลเสียโอกาสเรื่องพวกนี้ ข้อที่ 2 ครับ เรามีความกังวลว่าการเดินหน้าโครงการ Double Deck นั้น จะทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยต้องเสียภาษีไปกับโครงการที่ได้ไม่คุ้มเสีย เพราะในมุมหนึ่งเราเห็นว่ามูลค่าการลงทุนกับโครงการ Double Deck นะครับสูงถึง 34,800 ล้านบาท แต่หลายฝ่ายครับก็ออกมาทักท้วงว่าการมี double deck นั้นอาจจะไม่สามารถแก้ไขปัญหารถติดบนทางด่วนได้จริง เพราะว่าไม่ได้เชื่อมลงสู่พื้นราบโดยตรงนะครับก็จะทำให้คอขวดนั้นยังคงดำรงอยู่อยู่ดีครับ ส่วนข้อกังวลที่3ครับคือเรามีความกังวลว่าการปรับเงื่อนไขสัมปทานครั้งนี้ครับจะถูกตั้งคำถามเรื่องความไม่โปร่งใสและจะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นสูญเสียสิทธิ์ในการร่วมตัดสินใจ เราเห็นว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับคือการทางพิเศษแห่งประเทศไทยปัจจุบันก็ยังไม่ยอมที่จะเปิดเผยรายละเอียดเรื่องโครงการ double deck ให้สภาและก็พี่น้องประชาชนนั้นได้ตรวจสอบก่อนที่จะเข้าสู่การประชุมครม.นั่นหมายความว่าหากเข้าสู่การประชุมครม.แล้วครม.อนุมัติไปแล้วและถึงมาเปิดเผยก็กลายเป็นว่าประชาชนไม่ได้มีโอกาสในการตรวจสอบหรือร่วมตัดสินใจร่วมทักท้วงก่อนหน้าที่ครม.จะเดินหน้าเลย และยิ่งไปกว่านั้นครับเราเห็นว่ารัฐบาลเฉพาะกิจนั้น ก็ไม่ควรจะเร่งตัดสินใจเรื่องนี้แต่ควรจะรอให้พรรคการเมืองต่างๆ ที่กำลังจะเข้าสู่สนามเลือกตั้งนั้นมานำเสนอจุดยืนและนโยบายของตนเองว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรเพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นตัดสินใจผ่านคูหาเลือกตั้ง ดังนั้นในประเด็นนี้ครับผมขอย้ำข้อเสนอของสสสุรเชษฐ์อีกรอบนะครับว่าพรรคประชาชนเราเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นออกมายืนยันครับว่าจะไม่ตัดสินใจเดินหน้าขยายสัมปทานให้กับเอกชนพ่วงกับโครงการ double deck แต่จะปล่อยให้เป็นการตัดสินใจของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งชุดถัดไป หากรัฐบาลชุดนี้ยังคงเร่งรัดเดินหน้าเรื่องนี้ต่อก่อนการเลือกตั้ง ก็อาจจะเจอข้อครหาครับว่าสาเหตุที่รัฐบาลเร่งรีบนั้นไม่ใช่เพราะว่าโครงการนี้มีประโยชน์ต่อประชาชนมหาศาลจนไม่สามารถรอรัฐบาลชุดถัดไปมาตัดสินใจได้ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าโครงการนี้คือโอกาสที่พลาดไม่ได้ครับของรัฐบาลชุดนี้ในการเก็บสะสมกระสุนเพื่อใช้ในการเลือกตั้งที่จะมาถึง ส่วนประเด็นสุดท้ายครับประเด็นที่ 4 ที่อยากจะขออนุญาตแถลงกับพี่น้องสื่อมวลชนในวันนี้นะครับก็คือกรณีเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะครับ อันนี้ความจริงทาง ตัวแทนของพรรคประชาชนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เดชรัตน์สุขกำเนิดสสทวิวงศ์โตทวิวงศ์จากอยุธยาหรือว่าสสจากจังหวัดนนทบุรีหลายคนได้มีการเสนอโดยละเอียดไปแล้วถึง5ข้อเสนอที่เราเสนอให้รัฐบาลในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะครับจะขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดซ้ำแต่ประเด็นหนึ่งครับหรือว่า1ข้อเสนอจาก5ข้อเสนอที่ผมจำเป็นต้องย้ำอีกรอบเพราะเป็นประเด็นที่เราคาดหวังให้ครม.มีมติในการประชุมครม.วันพรุ่งนี้ครับคือการทบทวนเรื่องแนวทางการเยียวยาประชาชนในพื้นที่น้ำท่วม ปัจจุบันครับถ้าเราอ้างอิงมติครม.เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับจะเห็นว่ามีมติให้มีการช่วย การจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ถูกกระทบจากน้ำท่วมเนี่ยเป็นลักษณะรูปแบบเหมาจ่ายอัตราเดียวก็คือครัวเรือนละ 9,000 บาทนะครับสำหรับใครที่อาจจะมีน้ำท่วมขังเกินกว่า 7 วันหรือว่าอาจจะน้อยกว่า 7 วันแต่ว่ามีบ้านเรือนเสียหายนะครับเราเห็นว่าพอเป็นเช่นนี้อาจจะเกิดปัญหา 2 ประการด้วยกันปัญหาที่ 1 คือหลายครั้ง เงิน 9,000 บาทก็จะ เข้าถึงมือประชาชนหลังจากที่น้ำลดลงมาแล้วฉะนั้นที่ความจริงแล้วความลำบากของพี่น้องประชาชนนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่น้ำท่วมทำให้ไม่สามารถหารายได้เหมือนเดิมได้แล้วก็เพิ่มค่าใช้จ่ายหลายประการ ประการที่2ครับก็มีข้อทักท้วงว่าการให้ในอัตราเหมาจ่ายแบบนี้อาจจะไม่เป็นธรรมเพราะกลายเป็นว่าบ้านเรือนที่น้ำท่วม 7-8 วันกับบ้านเรือนที่น้ำท่วมมา 3-4 เดือนนั้นได้รับเงินเยียวยาทับเทียมกันนะครับดังนั้นข้อเสนอของ พรรคประชาชนครับซึ่งเป็น1ใน5ข้อเสนอที่เราได้แถลงไปครับคือต้องการให้ครม.มีมติทบทวนเกณฑ์การเยียวยานะครับโดยการเปลี่ยนครับจากการชดเชยการเยียวยาแบบอัตราเดียว 9,000 บาทมาเป็นการชดเชยแบบ 9,000 บาทต่อเดือนนะครับเพื่อความเป็นธรรมระหว่างบ้านเรือนที่น้ำท่วมมากกับน้ำท่วมน้อยหรือว่าน้ำท่วมนานกับน้ำท่วมสั้นนะครับ ทั้งหมดนี้ครับก็เป็น4ประเด็นนะครับที่ขออนุญาตแถลงกับพี่น้องสื่อมวลชนในวันนี้ครับแล้วก็ ยินดีถ้าเกิดว่ามีคำถามเพิ่มเติมใน4ประเด็นนี้ครับ
ในฐานะกรรมาธิการยกร่างค่ะดูประเมินแล้วแนวโน้มในการผ่านวาระ2วาระ3เป็นไปได้ไหมคะก่อนที่จะมีการยื่นมติอภิปรายไม่ไว้วางใจ
คือตามไทม์ไลน์นะครับผมขอกลับไปที่หน้าไทม์ไลน์ ตามไทม์ไลน์ครับทาง ผมและกรรมาธิการจากพรรคประชาชนจะทำเต็มที่ในการจูงมือทุกภาคส่วน ให้พิจารณาเสร็จในชั้นคณะกรรมาธิการภายในเดือนพฤศจิกายนนะครับซึ่งก็เท่ากับว่าเราเหลือประมาณ2สัปดาห์เต็มๆในการพิจารณานะครับผมก็ยังเชื่อว่า ยังมีความเป็นไปได้นะครับแล้วหากเป็นเช่นนั้นเนี่ยก็จะทำให้การพิจารณาวาระ2สามารถเกิดขึ้นได้ในการประชุมสมัยวิสามัญตามที่พรรคประชาชนเรียกร้องและจะทำให้การพิจารณาวาระ3เสร็จทันก่อนสิ้นเดือนธันวาคมครับ ถ้าจะเชื่อมโยงกับเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจผมก็ย้ำเงื่อนไขเดิมของพรรคประชาชน3ข้อซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการเรียกร้องว่ารัฐบาลจะต้องมีการเปิด สมัยประชุมวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างน้อยที่สุดคือในวาระที่2เพราะหากเราคำนวณแล้วครับถ้าไม่มีการเปิดสมัยประชุมวิสามัญแล้วไปรอวันที่12ธันวาถึงจะเข้าสู่การพิจารณาในวาระ2เนี่ยมันจะเสร็จไม่ทันในวาระ3ภายในสิ้นเดือนธันวาคมตามที่เราได้ขีดเส้นตายไว้
ถ้าอย่างการประชุมคณะกรรมาธิการสัปดาห์นี้มีประเด็นอะไรที่ต้องลงมติสำคัญอีกไหมคะในมาตรา 251
จริงการดำเนินการในคณะกรรมาธิการเราพยายามที่จะหาฉันทามติให้ได้มากที่สุด เพราะเรารู้ดีว่าถ้าร่างดังกล่าวจะผ่านวาระ3ได้เนี่ยไม่ได้ยึดแค่เสียงข้างมากแต่ต้องได้ฉันทามติจากทุกฝ่าย นอกจากเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาแล้วต้องได้ 20% ของฝ่ายค้านต้องได้1ใน3ของสวนะครับดังนั้น ในประเด็นต่างๆที่มีการหารือในชั้นกรรมาธิการเนี่ยเราพยายามจะหาฉันทามติให้ได้มากที่สุดแต่หากจำเป็นจริงๆที่จะต้องมีการลงมติเพราะความเห็นยังมีความแตกต่างกันอยู่เราก็มีการดำเนินการลงมติแล้วก็เคารพเสียงข้างมากนะครับของคณะกรรมาธิการแม้ว่าเสียงข้างน้อยจะมีสิทธิสงวนความเห็นเพื่อไปนำเสนอต่อในที่ประชุมรัฐสภาก็ตามนะครับแต่ผมคิดว่าประเด็นที่เป็นสาระสำคัญหลักๆเกี่ยวกับกลไกในการจัดทำร่างเนี่ยก็เป็นไปตามที่ผมได้สรุปซึ่งได้มีการลงมติไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาดังนั้นผมคิดว่าในเชิงของประเด็นอื่นๆที่ยังเหลืออยู่ในมาตราอื่นๆเนี่ยก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีข้อถกเถียงน้อยกว่า ครบถ้วนนะครับ โอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับ
ที่จริงพรรคเพื่อไทยได้มาคุยเรื่องซักฟอกบ้างหรือยัง
อันนี้
พรรคเพื่อไทย
ถามต่อใช่ไหม คือผมคิดว่าเรื่องของการ ยื่น อภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับผมคิดว่าทางพรรคประชาชนเราก็แถลงเงื่อนไขเรา3ข้อชัดเจนนะครับก็เป็นเช่นนั้นนะครับเราก็ ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเราก็เคารพสิทธิ์ของพรรคเพื่อไทยนะครับว่าในเมื่อเขาเป็นฝ่ายค้านเช่นกันมีสสเกิน100คนเขาก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นด้วยตนเองแต่ผมคิดว่าอย่างไรก็ตามในฐานะพรรคฝ่ายค้านร่วมกันเนี่ยการหารือร่วมกันถึงเป้าหมาย ถึงแนวทางก็แน่นอนย่อมเป็นประโยชน์ต่อการทำหน้าที่ฝ่ายค้าน ขอบคุณมากครับ
ไม่มีแบบว่าโปรยวาระสำคัญของสัปดาห์นี้บ้างเหรอพรรคประชาชนมีอะไร